แม่สอนฉันนี้ให้มีเมตตา เห็นสัตว์นานา อย่าแกล้งมันเลย แมวหมาน่ารัก รู้จักคุ้นเคย หมูอ้วนจังเลย มาวิ่งว่องไว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูถุงเงินชำนาญกิจ คุณครูอนุบาล 2/8 สีน้ำเงินนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วย สัตว์น่ารู้นะคะ เด็กๆมารู้จักชื่อของสัตว์ และความเป็นอยู่ของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ชื่อของสัตว์มีมากมายนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักชื่อของสัตว์ เช่นนะคะ สุนัข นะคะ เป็ด ไก่ วัว ควาย นก นะคะ และสัตว์จำพวกเหล่านี้นะคะ เด็กๆคะ รู้ไหมว่า สัตว์ก็ต้องมีที่อยู่อาศัยนะคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าสัตว์แต่ละตัว มีที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนคะ คุณครูนะคะ จะยกตัวอย่าง นกนะคะ อ้าวเด็กคนไหนทราบไหมเอ่ย ว่านกอาศัยอยู่ที่ไหนคะ เสียงดังๆค่ะเด็กๆคะ เยี่ยมค่ะ มีเด็กส่วนใหญ่ตอบได้นะคะ นกอาศัยอยู่ที่รังนะคะ บนต้นไม้นะคะ โดยการหาเศษไม้เศษหญ้ามาทำรังเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ต่อไปเป็นสุนัขค่ะ สุนัขหลายบ้านนี้เลี้ยงสุนัขใช่ไหมคะ ก็จะมีการสร้างบ้านหลังเล็กๆนะคะ เป็นคอกให้สุนัขได้อยู่อาศัยนะคะ บางบ้านก็จะมีวัวใช่ไหมคะ วัวนะคะ เจ้าของก็จะมีการนะคะทำคอกให้วัวได้อยู่อาศัยนะคะ ป้องกันแดดฝนให้สัตว์เหล่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปร่างลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่น นก นะคะ นกก็จะเป็นสัตว์ปีกนะคะ อาศัยอยู่บนต้นไม้ ในรังนะคะ นกก็จะมีปาก มีตา มีปีก มีขา เด็กๆคะนกนี่มีขากี่ขาเอ่ย หลายคนตอบถูกต้องนะคะนกก็จะมีสองขา นะคะ มีขาแล้วยังไม่พอนะคะ เด็กๆคะนกก็จะมีหางนะคะ ต่อไปเป็นม้านะคะ ม้า เป็นสัตว์บกนะคะ มีสี่ขา มีตา มีหาง มีปาก นะคะเด็กๆต่อไปเป็นงูนะคะเด็กๆงูนี้นะคะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เด็กๆสังเกตไหมคะ งูมีอะไรที่แตกต่างไปจากนก กับม้าคะ เด็กๆหลายคนตอบได้นะคะ งูไม่มีขาใช่ไหมคะ ถ้างูไม่มีขาแล้วงูเคลื่อนไหวได้อย่างไรคะเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะงูก็จะเลื้อยไปเลื้อยไปนะคะเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะลูกโดยไม่ต้องใช้ขานะคะ เต่า เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะเด็กๆสามารถอาศัยอยู่ในน้ำได้ แล้วก็อยู่บนบกได้นะคะ เต่าก็จะมีกระดองข้างหลังเด็กๆเห็นไหมคะ กระดองนี้จะแข็งๆนะคะเด็กๆเอาไว้ป้องกันตัวเองเมื่อเจอศัตรูนะคะ เต่าทำไมถึงมาอยู่บนบกได้นะคะ พอถึงฤดูวางไข่นะคะเต่าก็จะมาขึ้นอยู่บนบกนะคะลูกเพื่อมาวางไข่นะคะเต่าก็จะมีสี่ขานะคะแต่การเคลื่อนไหวของเต่าจะช้านะคะค่อยๆคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไป นะคะ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับ รูปร่างลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะคิดว่า เอ๊ะ สัตว์นี้มันมีประโยชน์ไหมเนาะ มีโทษไหมเอ่ย นะคะวันนี้เด็กๆจะได้รู้ว่า สัตว์ทุกชนิดนะคะมีทั้งประโยชน์และก็โทษนะคะ ประโยชน์ของสัตว์นะคะที่เด็กๆรู้จักเลยนะคะใกล้ตัวเด็กๆมากก็คือนะคะ 1. สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ใช้รับประทานได้นะคะเช่นอะไรเอ่ยคะเด็กๆปลาใช่ไหมคะ ไก่ หมู กุ้ง นะคะ แล้วมี สัตว์หลายตัวนะคะที่คุณครูถุงเงินไม่ได้เอ่ยถึงก็สามารถนำมาเป็นอาหารได้นะคะ 2. ใช้เป็นแรงงานได้ด้วยนะคะ ที่เด็กๆรู้จักคุ้นเคยนะคะ เช่น ควายนะคะ ควายเราใช้ประโยชน์ยังไงคะ ใช้ในการ ไถนาเพื่อทำนานะคะ ช้าง มีประโยชน์ใช้ในการลากซุงนะคะลากท่อนไม้ใหญ่ๆที่ใช้แรงงานคนไม่ได้นะคะ ม้านะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เราไม่มี รถในการเดินทางนะคะ ก็จะใช้ม้าในการเดินทางไปในที่ต่างๆในปัจจุบันนะในบางพื้นที่ หรือบางหมู่บ้านก็จะมีการเลี้ยงม้านะคะเพื่อใช้ในการเดินทางที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ 3. เลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงา เช่น แมว สุนัข กระต่าย ปลา นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ผ่อนคลาย เกิดความเพลิดเพลินนะคะ 4. สัตว์บางชนิด ยังช่วยในการกำจัดศัตรูพืช แล้วก็ขยายพันธุ์พืชได้ด้วยนะคะเช่นผีเสื้อ นก ผึ้ง นะคะสัตว์เหล่านี้นะคะจะช่วยในการขยายพันธุ์พืชได้นะคะ เมื่อเด็กๆได้รู้จัก ประโยชน์ของสัตว์แล้วต่อไปเด็กๆก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของสัตว์นะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างโทษของสัตว์ตัวแรกนะคะ สุนัขค่ะ สุนัขบางชนิดบางพันธุ์นะคะ จะมีนิสัยดุร้ายนะคะสามารถที่จะ ทำร้ายร่างกายเราได้ นะคะเด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะสุนัขจะเกิดโรคก็คือโรคพิษสุนัขบ้าเด็กๆต้องสังเกตถ้าวันไหนนะคะมีสุนัข วิ่งมาด้วยความรวดเร็วน้ำลายไหลยืดดวงตาดุเด็กๆต้องรีบหลีกเลยนะคะ เพราะว่าสัตว์ตัวนี้กำลังเกิดโรคพิษสุนัขบ้านะคะต่อไปเป็นตะขาบตะขาบนี้ก็เป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะคะเพราะว่าถ้าตะขาบมันกัดเราบางคนอาจจะแพ้พิษตะขาบถึงแก่ชีวิตได้นะคะเด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเล่นในมุมที่มันอับมันชื้นแฉะรกนะคะเพราะว่าตะขาบชอบอยู่อาศัยต่อไปเป็น แมงป่อง แมงป่อง อันตรายของแมงป่องก็จะคล้ายๆกับตะขาบแล้วก็มีที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะเด็กๆคะงูเพราะว่างู มีแหล่งที่อยู่อาศัยทั่วไปเลยนะคะเด็กๆงูบางชนิดมีพิษ สามารถทำให้เด็กๆเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ในทันที นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นยุงยุงนี้จะเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้กับตัวเด็กๆเด็กๆจะเห็นทุกวันยิ่งในช่วงฤดูฝนยุงจะชุมมากนะคะยุงเป็นสัตว์ที่นำเชื้อไข้เลือดออก นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสัตว์แล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า สัตว์ทุกชนิดนะคะต้องการความรักความเอาใจใส่จากเจ้าของเพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนเด็กๆนำสัตว์มาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนคลายเหงานะคะเด็กๆต้องดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์เหล่านั้นนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้พบกับคุณครูถุงเงินเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย นกเอ๋ยนกน้อย บินลอยเล่นลม กางปีกสวยสม น่าชมจริงเอ๋ย นกฮูกตัวใหญ่ บินไปบินมา มีปีกมีตา ช่างน่าเกรงขาม ลิงน้อยเริงร่า ทำท่าคล้ายคน ชอบเล่นซุกซน อยู่บนต้นไม้ เจ้ากบตัวน้อย เฝ้าคอยหาคู่ ร้องอบอบในหนองน้ำเอ่ย แมวน้อยแสนซน ขนปุยน่ารัก เห็นใครร้องทัก รู้จักเหมียวไหม เจ้าหมาจิ้งจอก เขาบอกเกเร นิสัยเจ้าเล่ห์ ใช้กลอุบาย กระต่ายสีขาว หูยาวว่องไว ดวงตากลมใส กระโดดไปมา หมาน้อยน่ารัก ร้องทักเจ้านาย หยอกเย้าปีนป่าย แสนสบายใจเอ่ย กระรอกแสนซน วิ่งวนไปมา กินผลไม้ป่า ช่างน่าเอ็นดู รูปร่างของฉัน นั้นไม่เหมือนใคร คอยาวนี้ไซคือยีราฟนั่นเอง ช้างตัวโตใหญ่ กว่าใครในป่า มีงวงมีงา น่ารักจริงเอ่ย